สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันในทั้งดาดฟ้าอีกแล้วค่ะ มันในสีน้ำแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเจอกันอยู่กับต้นบักฮงอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อ่า เป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ สูตรใหม่ คิดใหม่ทำใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อ่าทำเข้ามา เทสมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวดค่ะ แต่ว่างวดบันหนึ่งหันพัด เข่าบน ที่ผ่านผ่านมาผ่านผ่านมาเข่าล่าง แต่ว่างวดบันหนึ่งหันเข่าบน แต่ว่างวดนี้เฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะนี่งวดที่ วันที่สิบ ข้างบ้านเลี้ยงนกจ้ะ วันที่สิบหกเดือนเจ็ด วันที่หนึ่งเดือนแปดแล้วก็วันที่สิบหกเดือนแปด นี่ค่ะ เดี๋ยวสิกลับกล่องให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยนะคะฝากติดตามช่อง ยายวันนำเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมีแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสูตรใหม่ๆมาฝากแล้วก็สิไปหา พาส่องตัวเลขตามสถานที่ต่างๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกล่องไปเบิ่ง ตัวเลขกันเลยค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เด้อค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องนี่เป็นงวดวันที่ สิบหกเดือนเจ็ดปีหกสาม เขาล่างหาสามนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งเดือนแปด เขาล่างเก้าสอง แล้วก็วันที่สิบหกเดือนแปด เขาล่างแปดแปดค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งเดือนเก้า เขาล่างเก้าแปด ตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็วันที่สิบหกเดือนแปดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ค่ะ ดันเขาบน เขาโตกลับพร้อม ก็ถือว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่แม่นแท้เด้อค่ะมันเขาอยู่เด้อค่ะ ภาษีว่าแท้หน้าแท้หลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ และนี่งวดที่ วันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสามพี่น้อง เพื่อนๆจ้า ได้มาสี่หาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ได้สี่หางเลขที่ได้ก็คือสี่สาม สี่สองห้าสามห้าสอง หวังว่างวดนี้คือสิบหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา นี่ค่ะพี่น้อง เด็บขอกระแหงดำๆพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ ขึ้นมาอยู่เทิงดาดฟ้าข้างหน่วยบกฮงนี่บ่ฮู้ว่ามันสิ สว่างบ่ว่าสิอัดคลิปอยู่ข้างล่างแหละค่ะพี่น้องแต่ว่ามัน แสงไฟบ่พอ แสงบ่พอก็เลยพามาเบิ่งอยู่บนต้นบักฮงค่ะ อาจสิเห็นเลข ตัวสวยๆงามๆอยู่ข้างกกบักฮงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อค่ะ นี่งวด นี่ เข้างวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าตรงๆงวดที่สามเข้าเบิ้ล งวดที่สี่ก็เข้าตรงๆงวดที่ห้าดันเข้าบนพี่น้องเอ้ย อันนี้งวด ที่หกงวดวัดใจอีกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยนะคะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอฝากผลงานอีกชิ้นหนึ่งของช่องยายวันพาเพลินนำเลยนะคะพี่น้องเด้อ ยายวันพาส่องเลขนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งกบบักฮงใหญ่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะร่ำร่ำรวยรวยค่ะ ไอ้เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ เบิ่งกับบักฮงใหญ่ มันๆนำกันนะจ๊ะ